สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Fewfox โอเคครับผมวันนี้จะมารีวิว นี่ครับผม ตัวนี้เลยครับ Alessandro Bastoni ครับตัวฟรีที่เราต้องการครับทุกคนโอ้โห ใครที่ขาดกองหลังครับ Fortress ครับแนะนำตัวนี้เลยครับ แล้วนี่คือวิธีในการอัพของผมครับจะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ สี่ เจ็ด แปด สิบ นะครับผมผมจะไปลดเกมรับนะครับแล้วก็มาเพิ่ม speed ให้ถึง แปดสิบแปด นะครับผมนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังกันเลยครับทุกคน แล้วก็ boost ช่องสองจะใส่เป็น dueling เหมือนกันนะครับนี่นะเห็นไหม dueling เหมือนอันแรกเลยครับทุกคนนี่ นี่นะครับ Bastoni ร่างนี้ก็จะอ่าสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบครับอายุสิบห้าครับถนัดเท้าซ้ายนะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ผมเล่นไปถือว่าเก่งนะครับตัวนี้นะ นี่ครับผมมากับสไตล์ build up นะครับ ส่วนค่าพลัง overall ก็จะตันอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับอ่าอัพแบบนี้นะครับ อ่าการเติมเกมรุกก็ไม่ค่อยเยอะครับหกสิบห้าครับ ball control เจ็ดสิบสาม dribbling หกสิบสี่ก็ไม่ค่อยเยอะครับกองหลังนะ tight possession เจ็ดสิบสองครับ อันนี้นะครับผมส่งบอลสั้นเจ็ดสิบหกส่งบอลยาวเจ็ดสิบสามนะครับถือว่าเป็นตัวที่ออกบอลดีนะครับตัวนี้นะ ใส่บิวอัพด้วยครับผม อ่าจบสกอร์ไม่เท่าไหร่ครับแล้วก็มีการหม่งแปดสิบสามครับ แล้วก็เรื่องของอ่า defensive awareness การช่วยเกมรับ เก้าสิบสาม การเข้าปะทะ เก้าสิบสอง ครับ tackling ครับ ส่วนความดุดันก็ เก้าสิบ ครับ ส่วนการมีส่วนร่วมเกมรับ เก้าสิบ ครับ นี่ครับทุกคน แล้วก็ speed นี่ครับผมผมจะเน้นหน่อยนะครับ แปดสิบแปด นะครับผม acceleration เจ็ดสิบแปด ครับแล้วก็การกระโดด แปดสิบสี่ ความแข็งแกร่งของร่างกาย แปดสิบแปด ครับทุกคน stamina แปดสิบหก โอเค ความถี่ในการใช้เท้าข้างไม่ถนัดก็ถือว่าบ่อยเลยนะ และก็ความแม่นยำในการใช้เท้า ถือว่าปานกลางครับ นี่คือ boost ที่ผมใส่นะครับนี่ ส่วนสกิลที่ให้มาก็จะมีสกิล heading ครับ one touch pass weighted pass ครับ low lofted pass แล้วก็มี man marking interception blocker sliding tackle ครับแล้วก็มี fortress fighting spirit ครับส่วนสกิลที่ผมแนะนำให้ใส่เพิ่มเขาจะเป็น aerial superiority ครับสกิลแย่งโหม่งครับ และอีกสกิลนึงก็คือสกิลเคลียร์ท่ายากครับ สกิลอะไรนะ acrobatic clearance นะครับผม ส่วนที่ผมใส่มาคือมันกดสุ่มสกิลนะครับนี่ครับ first time shot พวกนี้นะ โอเค ถือว่าใช้อยู่ครับ เอาไว้เปิดโหม่งนะ เวลาเตะมุมนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน โดยตำแหน่งที่ผมแนะนำให้ไปยืนคู่ก็สไตล์ Build Up ยืนคู่กับ Destroyer ก็ได้หรือว่าจะเป็น Off Style ก็ได้นะครับ โดยผมจะปล่อยให้เขาเป็นผู้เล่นแบบไม่ปรับแท็กติกให้เขานะผมเล่นอิสระเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในเกมกันนะทุกคนไปดูเลยครับ โอเคเรามาดูไฮไลท์กันดีกว่าทุกคนมาดูจังหวะนี้ครับเบคแฮมแล้วเปิดมาดูครับลูกกลางอากาศก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับทุกคนแบบถึงค่าพลังเขาไม่เยอะก็แต่ว่าเขาทำได้ดีนะครับ สูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบครับทุกคน ค่าการกระโดดนี้ก็ถือว่าโอเคครับ จังหวะการดักบอลการอ่านเกมของเขานี่ถือว่าโอเคนะทุกคน เอ ไอ คือเก่งเลยอะผมให้นะ คือเป็นตัวฟรีที่แบบเก่งเลยครับทุกคน คือเอาละมันไม่ได้เก่งเท่าแบบตัว epic ที่แบบเราใช้ทองเปิดแบบเหมาตู้อะไรประมาณนั้นนะ แต่มันก็คือแบบตัวฟรีอะโอ้โหแค่นี้ก็เก่งทุกคนแบบขาแบบก็คือยาวอยู่นะ การดักบอลของเขาอะลูกกลางอากาศก็อย่างที่เห็นครับทุกคน ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีครับ ไม่ได้ดีแบบจนเกินไปนะ ก็คือดีเลยแหละ และอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบก็คือแบบโอ้โหความเร็วครับผมผมอัพสายนี้ครับความเร็ว แปดสิบแปด ครับทุกคน เอาไว้แบบต้านกองหน้าแบบ meta ไวๆสมัยนี้ครับทุกคนแผน สี่ สอง สอง อ่ะคือ โอเคมันต้องมีกองหน้าไวๆอ่ะถ้าเบียดมีแต่ตัวช้าๆคือสู้เขาไม่ได้นะครับทุกคน มันต้องมีในทีมสักคนหนึ่งอ่ะเอาไปยืนคู่กับตัวที่มีการกระโดดสูงๆก็ในเกมแรปดีๆอ่ะแนะนำใครที่ขาดอยู่ตัวนี้เลยครับทุกคน ถามว่าถ้าเขาวิ่งไปแล้วจะตามทันไหมมันก็ไม่ทันครับถ้าเขาวิ่งออกตัวก่อนนะกองหน้าไว speed เก้าสิบเก้าพวกนั้นนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับเป็นของฟรีครับทุกคนคือแบบโอ้โหมันก็เก่งในระดับของเขาแล้วครับทุกคนไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการขนาดนั้นครับก็ถือว่าเก่งเลยล่ะครับถ้าเราจะไปเทียบกับ epic ที่ใช้ทองเปิดอ่ะก็คงจะยากนะครับทุกคน แล้วมาดูจังหวะนี้ครับดูนะครับการอ่านบอลของเขาถือว่า sense บอลดีเลยครับตัวนี้นะ นี่ครับทุกคนดูครับการดักบอลการการเข้าปะทะแย่งบอลนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยครับเดี๋ยวดู แล้วก็ส่งบอลดีด้วยนะครับ ออกบอลดีครับ ดูจังหวะนี้ครับทุกคน สไลด์บล็อกบอลเลยครับทุกคนอย่างตึงครับผม โอ้โห วันนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ผมคนละทีด้วยครับทุกคน เราจะถึง สามพัน sub ทุกคนช่วยกันกดนะครับ อยากให้ผมรีวิวตัวไหนต่อหรือว่าเพชรในตมตัวไหนก็ขอกันมาได้ครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิวตัวไหนดี ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์หน่อยครับ เนี่ยดูครับการเข้าปะทะบอลถือว่าทำได้ดีครับทุกคนถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคครับตัวนี้ครับ ผมเคยเล่นร่างเก่าของเขาที่ตันหนึ่งร้อยที่มาในแพ็คทีมชาติก็ถือว่าเก่งครับผมสไตล์นั้นนะสไตล์ Extra Front Man ครับ มาในสไตล์นี้ Build Up ก็ถือว่าโอ้โหอย่างชอบเลยครับทุกคนสายฟรีประหยัดทองครับ เลิกตรงนี้กองหลังใครที่ไม่มีนะ ห้ามพลาดเลยครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์อีกทีครับทุกคน แล้วก็สวัสดีครับ เจอกันครับ